ผมรู้ว่าทุกๆท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้คงจะรู้จักสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่า Orc กันสินะครับ แล้วเคยสงสัยไหมครับว่าที่มาของ Orc ก่อนที่จะมาดังในสื่อปัจจุบันอย่าง The Lord of the Ring นั้น มันมีที่มาจากไหนกันแน่ และประเภทของพวก Orc เป็นแบบไหนมีอะไรบ้าง ในวันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องที่มาของ Orc ด้วยข้อมูลที่ผมพอหามาได้ เชิญทุกท่าน Enjoy ครับ พูดตามตรงนะครับ ในข้อนี้นี่ผมหาข้อมูลได้น้อยมากและก็ยากมากด้วย แต่ข้อมูลที่ผมพอจะหามาได้นั้นก็คือคำว่า Orc นั้นอาจจะมีรากศัพท์ภาษามาจากภาษาลาตินมาจากคำว่าออคัส ซึ่งเป็นชื่อเทพแห่งใต้พิภพจากตำนานโรมัน ส่วนข้อมูลที่มีการกล่าวถึง Orc ที่เก่าแก่ที่สุด เห็นจะมาจากบทกวีบีออวูฟ บทกวีอังกฤษโบราณที่จะมีการกล่าวถึงสั้นๆ ที่จะเรียกพวกนี้ว่าเอ่อ ออกเนียสใช่ปะถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยแม่งอ่านยากชิบหายเลย ซึ่งเป็นคำเรียกชนเผ่าของสิ่งมีชีวิตประหลาดที่สืบเชื้อสายมาจากเคน ซึ่งถูกสาปแช่งโดยพระเจ้า เช่นเดียวกับเผ่าเอลฟ์ แล้วก็เอ่อ ออก ออกทิส ใช่ไหม ใครไม่ตั้งชื่อไว้เล็กยากชิบหายเลย หรือก็คือเผ่ายักษ์นั่นเองครับ จนกระทั่งโทคีนได้เขียนหนังสือสุดยอดมหากาพย์ Middle Earth ซึ่งเล่มไหนผมลืมละ ที่จะมีกล่าวถึงพวก Orc บางส่วน ไม่ดิ ไม่ใช่บางส่วน ไม่ทุกส่วนของ นวนิยายมหากาพย์สุด epic กูไม่ได้อวยแต่อย่างใด โดยที่จะเรียกไอ้พวกนี้ว่าอูรุกไฮ ซึ่ง ที่มาของพวกมันนั้นไม่ชัดเจน บางที่ก็บอกว่าพวกมันมาจากพื้นดิน บางที่ก็บอกว่า พวกมันคือความพยายามของมอร์กอตที่อยากได้เอลฟ์แต่เสือกหลุด rate ได้ Orc ซะงั้นอ่ะมอร์กอตรอบหน้ามึงก็เติมให้มันได้การันตีนะเชื่อกู ในข้อนี้ผมจะเอาองค์ประกอบโดยรวมจากสื่อต่างๆมานะครับ อันดับแรก หน้าตาของ Orc ส่วนมากจะมีลักษณะที่คล้ายกันอย่างหนึ่ง นั่นคือไม่น่าเกลียดก็ปากใหญ่ บางที่อาจจะมีฟันเขี้ยวงอกออกมา บางที่อาจจะมีหน้าตาเป็นสัตว์อย่างเช่นหัวหมูเป็นต้น และส่วนมากพวกมันมักจะหัวล้านครับผม แต่ก็จะมีเอ่อบางแฟรนไชส์ที่พวกมันมีผม ยกเว้น Orc ที่เป็นพระเอกในมังฮวาหรือในมังงะ ซึ่งบางเรื่องที่มึงจะหล่อไปไหนวะเนี่ย ร่างกายของเหล่า Orc ส่วนมากมักจะปรากฏในรูปลักษณ์ที่คล้ายกับมนุษย์ที่ไม่อ้วนหมด ก็มีกล้ามเป็นมัดๆ หรือไม่ก็อาจจะมีผสมกันบ้าง และพวกมันมักจะตัวสูงหรือไม่ก็ตัวเทียบเท่ากับมนุษย์ และส่วนมากจะมีร่างกายที่กำยำ มีพละกำลังมหาศาลมากกว่าเผ่าอื่นๆ โดยเฉพาะในสื่ออนิเมะที่แม่งชอบทำวิวรณ์ปิ๊ก อย่างที่เรารับรู้จากสื่อต่างๆ เหล่า Orc จะมีจุดร่วมที่เหมือนกันอย่างหนึ่ง นั่นก็คือป่าเถื่อนล้าหลัง ชอบใช้ความรุนแรง ยึดถือกฎความแข็งแกร่งคือความถูกต้อง แต่ความต่างมันก็มีอยู่บ้างครับ มันอยู่ที่ว่า Orc จากฝั่งยุโรปหรืออเมริกา จะเป็น Orc ที่มีความเจ้าเล่ห์เพทุบาย เหลี่ยม และบางครั้งก็มีความเป็นผู้เป็นคนบ้างครับผม บางทีก็อาจจะมี Orc ที่รักสงบเลยก็ยังมี อย่างเช่น เผ่า Orc จากหนังเรื่องไบรท์ปี สองพันสิบเจ็ด ส่วนทางฝั่งญี่ปุ่นจะแตกต่างกันมากครับ เพราะส่วนมากเรามักจะเห็นพวกมันเป็น monster ตามป่าหรือตาม dungeon ที่ใช้ชีวิตโดยสัญชาตญาณ แต่ก็ยังมี Orc ที่พอจะมีสติปัญญามากพอที่จะสร้างอารยธรรมของตัวเองได้ อย่างเช่น Orc จากเรื่องเออเกิดมาเป็นสลาม แล้วก็เอออีกหลายๆเรื่องที่ผมน่าจะพอหามาได้ เออแล้วก็ดันเจียนเมชิด้วยอันนี้อันนี้นับด้วย โดยเฉพาะในโดจินแนว H ที่เราพอจะเห็นไอ้พวกเนี้ยจ้องแต่จะขยายพันธุ์แต่ลูกเดียวเลย ซึ่งเผ่าพันธุ์ที่โดนหนักสุดก็เห็นจะเป็นมนุษย์กับเอลฟ์เนี่ยแหละ มีมีใครมากกว่านี้ไหม การกำเนิดของ Orc ในแต่ละสื่อนั้น มักจะมีการกำเนิดที่ถ้าไม่เหมือนกับเผ่าอื่นเลย ก็แหวกแนวไปเลย ซึ่งใน The Lord of the Ring ในหนังสือก็มีการบอกว่าพวก Orc เกิดจากความพยายามของมอร์กอตที่อยากได้เอลฟ์แต่ดันหลุด rate ได้ได้ Orc แทนนะฮะ ตามที่ผมกล่าวไปก่อนนั่น หรือบางทีพวกมันก็อาจจะกำเนิดมาจากพื้นดินไม่ก็ดินโคลน เหมือนที่เราได้เห็นไปในเวอร์ชั่นของปีเตอร์แจ็กสัน และในบางที่พวกนี้ก็ให้กำเนิดแบบธรรมดาเลยครับ ธรรมดาในที่นี้แบบเหมือนมนุษย์ปุถุชนธรรมดาเนี่ยครับผม อย่างเช่นกำเนิดมาจาก Orc เพศหญิงจากหนังเรื่อง World of Warcraft หรือไม่ก็ อันนี้ทุกคนพวกคุณน่าจะรู้กันนะครับ ไปจับผู้หญิงจากเผ่าอื่นมาเป็นแม่พันธุ์ครับผม แบบที่เออคุณกับผมก็น่าจะเห็นจากโดจินชิแนว H เป็นสัดส่วนใหญ่นะครับผม หรือไม่ก็มาจากบางงะบางเรื่องครับ ซึ่งไอ้พวกนี้เนี่ย ผมพูดตามตรงนะ อัตราที่ทำให้ผู้หญิงตั้งท้องอ่ะแม่งสูงชิบหายเลย และพวกที่แหวกแนวไปเลยก็คงจะมีเหล่า Orcs ซึ่งสะกดด้วยตัว K จากบอร์ดเกม Warhammer สี่หมื่น ซึ่งถ้าเกิดคุณเคยได้ยินว่าไอ้พวก Orc นี่แม่งคือเห็ด มันไม่ใช่เรื่องเกินจริงซะทีเดียวครับผม เพราะวิธีการขยายพันธุ์ของพวกนี้ก็คือการปล่อยสปอร์ตามร่างกายครับผม โดยที่พวกมันจะปล่อยสตอสสตอเหี้ยอะไรไอ้เหี้ย โดยที่พวกมันจะปล่อยสปอร์ตลอดเวลา และจะปล่อยมากสุดตอนที่พวกมันตายครับผม โดยสปอร์นี้จะให้กำเนิดสิ่งมีชีวิตในวงเดียวกับพวก Orc มาก่อน จากนั้นก็ให้กำเนิดตัว Orc ขึ้นมาอีกที ถามว่าไอ้สปอร์นี้แม่งเทพแค่ไหน คุณคิดสภาพยานรบของ Chaos Space Marine ที่แม่งเป็นยานรบผีสิงแม่งยังไปเติบโตได้อะแม่งเจ๋งชิบหาย หลังจากที่โทคีนได้ตีพิมพ์มหากาพย์ Middle Earth และได้ใส่พวกอุรุกไฮหรือ Orc เข้าไปอยู่ใน มหากาพย์นี้ ก็เริ่มมีการปรากฏตัวของ Orc จากสื่อต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในบอร์ดเกม นิยาย การ์ตูน เกม ภาพยนตร์ ซึ่งไม่ว่าเราจะหันไปทางไหน เราก็จะได้เห็น Orc ในทุกๆที่ที่เราเข้าไป และบางสื่อก็จะมีการตีความ Orc ในรูปแบบใหม่ของมันเองจนมีความใกล้เคียง Orc ส่วนหนึ่งครับผม ยกตัวอย่างเช่น super mutant จากจักรวาล Fallout ที่เป็นเหล่าผู้คนที่ติดเชื้อ เอฟ อี วี ไวรัสจนเกิดการกลายพันธุ์และมีลักษณะที่เหมือนกับ Orc หรือพวก Orcs อีกแล้วครับโอเคอีกแล้วทำไมผมผมชอบผมชอบเผ่าเนี้ยทำไมอะถึงแม้กูจะชอบคอนก็แต่แต่แต่ช่างมันเผ่านี้มันตลกที่สะกดด้วยตัว K จากจักรวาล Warhammer สี่หมื่น ที่พวกมันก็คือ Orc จะว่าไงเด็กพวกมันคือ Orc ที่ Orc ชิบหายเลยที่โคตรโคตรของโคตร Orc อะ ที่ พวกมันเกิดมาเพื่อทำสงครามตายเกิดและทำสงครามวนเวียนไม่รู้จักจบจะสิ้นหรือในบางที่ก็อาจจะมี Orc ที่รักสงบไม่กินเนื้อเช่น เอ่อไอไอ้นั่นไอเรื่องนั้นไอหลวงพี่ Orc อะในที่มัน มาจากมังงะจากตลกตลกอันนั้นผมลืมชื่อแล้วว่ะเดี๋ยวค่อยใส่ชื่อที่หลังไงใครอยากอ่านใครอยากไปตามอ่านไปอ่านเองที่เป็นมังงะตลกตลกที่แต่ละตอนนี่ต้องมาคอยปวดหัวกับอีเอลเสื่อมที่ต้องจะจับหลวงพี่ Orc ของเราทำผัวแม่งทุกตอน ซึ่งถึงสุดท้ายตอนตอนท้ายพวกเขาจะเป็นผัวเมียกันจริงก็เถอะแต่ยังก็ต้องมาปวดหัวเรื่องการรักษาพรหมจรรย์ของพี่ Orc เรื่องนี้สนุกอันนี้ผมแนะนำแม่งปั่นจริง ทั้งหมดของคลิปก็มีเท่านี้แหละครับผมซึ่งบอกเลยว่า อัดยากชี้หายเลยถ้าเกิดเสียงไมค์ผมแปลกๆก็ไม่ต้องงงนะครับผมผมใช้ไมค์โทรศัพท์อัดไม่มีตังค์ซื้อไมค์ตั้งโต๊ะไง ส่วนข้อมูลของ Orc ที่ผมหามาได้นี่ก็ พูดตรงๆนะแม่งเอาจริงอาจผม มันน้อยมากแต่ผมเชื่อว่ามันน่าจะมีเยอะกว่านี้เว้ยแต่ยังไงซะนี่ก็คือก้าวเล็กๆของผม ก็แล้วกันนะครับซึ่งถ้าใครชอบชอบก็กดไลค์กด Subscribe เออ กดทีเดียวนะไม่ต้องกดสองทีนะกดสองทีนี่เออเขินเลย ถ้าเกิดกดสองทีแล้วกดสามทีเลยครับนะฮะมันเป็นการแก้เคล็ดส่วนถ้าใครคิดว่าข้อมูลของผมมันผิดก็เออมาคอมเมนต์บอกได้ครับแต่บอกอย่างสุภาพนะบอกด้วยข้อมูล fact จริงๆนะไม่ใช่แบบด่าว่ามึงมันโง่ไอ้เหี้ยตรงนี้ผิดไอ้โง่อันนั้นก็แรงไปนั่นแหละครับนี่คือทั้งหมดของคลิปนี้ครับก็ผมก็ขอตัวไปแล้วครับผม สวัสดีครับ เมื่อไหร่ตู้ซาโอริชุดเดย์จะมาไว้ไอ้สัส